สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยายจะพามาแกงปลานะคะ แกงปลาช่อนนะคะ ใส่นี่นะคะน้ำเต้า แล้วเครื่องแกงของเราก็จะมีนี่ค่ะ พริกหอมกระเทียมตะไคร้ใบมะกรูดนะคะแล้วก็เครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำปลา นี่ปลาร้านะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวเรามาโขลกพริกกันก่อนนะคะ ใส่พริกใส่กระเทียมหอมแดงนะคะ ตำตำลงไป ตำตำโขกโขกค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวยายจะตำไปเรื่อยๆจ้ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะทุกคน เสร็จแล้วตำพอหยาบๆ ใส่พริกลงไปเลยน้ำเดือดแล้ว พริกที่เราตำไว้เครื่องแกงที่เราตำไว้นะคะทุกคน ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราจะใส่ปลา นะคะ ปลาลงไป ใส่ปลาแล้วก็จะปิดฝาหม้อไว้ สักแป๊บหนึ่งนะคะ เปิดดูใส่ปลาลงไปแล้วนะคะน้ำเดือดแล้ว ก็จะใส่ น้ำเต้าลงไป ใส่น้ำเต้าลงไปแล้วก็ จะใส่เครื่อง เครื่องที่ยายเตรียมไว้นี่ก็คือ น้ำปลานะคะน้ำปลาแล้วก็ รสดีนิดหน่อยนะคะผงนัว ไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปแล้วก็ ปิดฝาอีกทีนึงค่ะรอเดือด พอเดือดแล้วเราก็จะใส่ใบนางรักลงไปนะคะ เป็นแกงอีสานนะคะใส่ใบนางรักด้วยมันจะได้หอมๆนะคะทุกคน หอมๆน่ารับประทานนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่รอ รอแกงเราเดือดนะคะแล้วยายก็จะชิมรสชาติแล้วก็จะใส่ใบนางรักตอนตอนทีหลังนะคะ มาเปิดหม้ออีกทีนึงหม้อแกงของเราก็เดือดแล้วค่ะทุกคนโน่นเดือดปับๆเลยค่ะ เห็นไหม แล้วยายก็จะมาคนดู เป็นยังไงนะ เปื่อยหรือยัง ก็จะมาคนดูนะคะ น้ำเต้าของเราก็ยังไม่เปื่อยเท่าไหร่ค่ะ แต่ปลาเปื่อยแล้วปลาสุกแล้ว น้ำเต้ายังไม่เปื่อยเท่าไหร่ เดี๋ยวต้มไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้มันเดือดไปอีกสักพักหนึ่ง ยายก็จะมาชิมดูรสชาติค่ะ อืม รสชาติได้ที่แล้วค่ะ อร่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะต้มไปอีกสักพักหนึ่งไม่นานนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาขึ้นได้แล้ว ใส่ใบนางรักลงไปก่อน ใบนางรักหอมๆลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ปิดฝาหม้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนจบกัน เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง ก็สุกแล้ว เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ แกงน้ำเต้าของยายหอมฝุ่นเลย หอมใบแมงลัก สุกแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อืม หัวปลา เสร็จแล้วค่ะ จบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ลองทำกินดูนะคะ อร่อยมากๆค่ะ